เบนซ์ พรชิตาแถลงด่วน ปมอาหารเสริมดราม่าโฆษณาเกินจริง ทนายชี้แจงชัด ประเด็นหนึ่ง สินค้าปลอม เบื้องหลังดราม่าอาหารเสริม ITCHA เบนซ์ พรชิตาและมิค บรมวุฒิออกมาแถลงข่าว พร้อมทนายความยืนยันความบริสุทธิ์ใจ หลังถูกโยงกับดราม่าอาหารเสริมแบรนด์ ITCHA ที่พบสารไซบูทรามีน ซึ่งทางคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ยืนยันว่าเป็นสินค้าปลอม เบนซ์ย้ำว่าตนเองเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิต หรือจำหน่ายสินค้าแต่อย่างใด และยืนยันว่าไม่เคยพูดโฆษณาเกินจริงเรื่องน้ำหนักลด สิบห้า กิโลกรัมภายใน สอง เดือนตามที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ ทนายความชี้แจงว่าบริษัทได้แจ้งเรื่องกับ อย.แล้ว และกำลังดำเนินการหาผู้ที่ควบคุมเพจปลอมที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จ ซึ่งอาจเป็นการจงใจทำลายชื่อเสียงของแบรนด์ มุมมองของชาวเน็ต บางคนตั้งข้อสังเกตว่าการมีสินค้าปลอมอาจเป็นแผนการของคู่แข่ง เพื่อทำลายชื่อเสียงของแบรนด์ ITCHA และเบนซ์ พรชิตา ประเด็นสอง เบนซ์โดนเล่นงาน หรือมีเงื่อนงำซ่อนเร้น จากกรณีที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเบนซ์ พรชิตาถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับดราม่านี้ โดยไม่รู้ตัวหรืออาจมีคนจงใจสร้างเรื่องเพื่อทำลายชื่อเสียงของเธอ มุมมองของชาวเน็ต บางคนเชื่อว่าเบนซ์อาจเป็นเพียงเครื่องมือของกลุ่มทุนบางกลุ่มที่ต้องการผลักดันผลิตภัณฑ์และอาจถูกหลอกใช้โดยไม่รู้ตัว ประเด็นสาม สินค้า ITCHA หยุดจำหน่ายแล้วจริงหรือ ทนายความชี้แจงว่าบริษัทได้หยุดจำหน่ายสินค้า ITCHA แล้ว เนื่องจากมีการเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ แต่ยังคงมีสินค้าปลอมในท้องตลาด มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการหยุดจำหน่ายสินค้าอาจเป็นเพียงการตบตาหรืออาจเป็นการเตรียมการเพื่อเปิดตัวสินค้าใหม่ ในแพ็กเกจที่ปลอดภัยกว่า ประเด็นสี่ ความจริงจะเปิดเผย ทั้งเบนซ์ พรชิตาและทนายความยืนยันว่า จะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงสินค้าและเผยแพร่ข้อมูลเท็จ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนหวังว่าความจริงจะปรากฏ และผู้ที่อยู่เบื้อง หลังดราม่านี้จะได้รับโทษตามกฎหมาย